สวัสดีจ้าวันนี้มากิน หมูเตะ กับปลาหมึก ปลาหมึกหอมค่ะหอมหลาย น้ำจิ้ม ร้านนี้แซ่บ อืม แซ่บคักพี่น้องยั่ว น้ำจิ้มร้านนี้แซ่บคัก ฉ่ำๆจั่งซี้เลยพี่น้อง อืม ย่างกายบ่ได้เห็นต้องกิน เห็นต้องไปตำ แซ่บคัก ฉ่ำๆหมู สมกับราคาอีหลี แซ่บๆเลยพี่น้อง อืมเหลืองเอ้ยเฮ้ย เหลืองเป็นตาแซ่บคัก อืม ฉ่ำคักพี่น้องน้ำจิ้มทั้งน้ำจิ้มทั้งหมู ฉ่ำๆพี่น้อง ปาดน้ำจิ้มขึ้นมาอืมถั่ว เห็นเออ เออ เออ อืม แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ถั่วเป็นตอนบักใหญ่เลย น้ำจิ้มก็สีฉ่ำๆเนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้อง หมูเต็มอันสุดท้ายพี่น้อง เต็มปากเลยนะบ่เบิดอยู่ยัดเอายัดเอา อืม เบิดพี่น้อง แซ่บคักอีหลี อืม แซ่บคักฮ้อนคักคือกัน กินกินบ่มักกินเผ็ดแต่ว่าบ่กินเผ็ดบ่ได้แต่ว่า มักกินแบบนี้ อืมเหลืองฉ่ำน้ำจิ้มก็ฉ่ำๆเลยพี่น้อง เผ็ดๆส้มๆแซ่บ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าบ๊ายบาย